สวัสดีครับวันนี้อยู่กับ Eikq Channel เมียว และนี่คือการฆ่ากันแบบเหมือนเดิม ฟุกกับ Eikq ไหนให้ใครอยากได้เสียงฟุกเอาเสียงฟุกมาเลยครับ
วิฮิววิฮิว
เสียงคิว I I I see to ดี
ตายพ่อ
อย่าพูดสิ I O I O I see the way ดี ใครเคยฟังเพลงนี้บ้าง
With me บายบูบอบายบูบายบูบายบูบอบบายบูบอบบายบูบายบูบายบูบอบ
เพลงบ้าเหรอวะ ใครรู้จักวันพันแมนบ้าง
รู้บ้างบอกอุ้มหน่อย
วันพา
เฮ้ย
อ๋อ แบบนี้สนุก ไอ้นายเห็นเฟดดี้ อ๋อไม่ใช่ว่ะ มึงบินว่ะ
กดแล้วนะ แบบจังโกร
สวนน้ำ นี่นี่นี่เอาตรงไหนดี
โอ้โหเปิดมาก็ได้ของดีเลย
เหมือนอยู่ในบ้าป่าเลยว่ะฟุก อาจจะ ขอโทษทีที่เราเด้ง ไม่อยากให้เบ่งก็ทำเป็นตายเปลี่ยนเป็นปริศนาที่เปลี่ยนทางโคกคางเก่งเป็นนักนายโตดสายกระตดดาม นี่เริ่มไหมครับ ถ้าเคยไปสวนน้ำจังเกิลเวิลด์กับสวนน้ำการ์ตูนเน็ตเวิร์กผมไปแค่จังเกิลสวนการ์ตูนเน็ตเวิร์กไม่มีปัญญาไป เอาของตรงไหนวะไม่มีกล่องเลยอะฟุกเอานี่ไง
นี่ดูดีๆ
นี่ <gasps> เพชรสี่อัน ดาบอันนี้ enchant นี่ก็ enchant ธนู อือหือ
อยู่ข้างใน ผมเก็บ ที เอ็น ที ถ้าเป็นเรานะจะไปตรงกลางก่อน
เราอยากไปตรงกลางเอ้ยเราไม่ต้องทำอะไรตรงกลางเองเลยเขาทำให้เรา สวัสดีฟุก เฮ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งนะ
ไม่มีอย่าพึ่ง เออไม่มีอย่าพึ่ง
เอ้ยตกตายฟุก ไอ้ฟุก
ก็บอกว่าไม่มีอย่าพึ่ง
ไอ้ฟุก ไอ้บ้าเอ้ย ไปตายไป
เฮ้ยเจอ Ender Pearl
ไม่ได้พอพอ
มาเด็กกูปักไฟไว้หมดละ
แล้วปากทำไม
มาเด็ก
อย่าพึ่งดิ
Ender Pearl
Ender Pearl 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 หาแล้วเผาไฟอีกโอ้
เอาอะไรอ่ะเผาไม่ได้เหรอ ก็คนมันฮิตอ่ะ
ไปยังไง ไปดีกว่าไปแล้ว
ตกน้ำ
อืม ตกฟ้า ฟ้าดินนี้ฉัน
อือหือ ตรงนั้นถึงกับเผาป่าเลยที่เดียวเชียวครับ
เฮีย เฮ้ยมีชั้นล่างด้วยว่ะแล้วไม่ได้สังเกตเลย เฮ้ยเฮ้ยโฟกอันนี้อะไรอ่ะ
ก็เป็นที่จุดไฟที่เราจุดไฟอ่ะ เฮ้ยคิว
เฮ้ยเขาทำได้ยังไงอ่ะ
อยู่ดีเรา คิวอยู่ดีเราก็จุดแบบเนี้ย
อะ
เกิดตรงนั้นเลย
ก็ใช้ Ender Pearl ไง
ไอ้เชี่ยตก
โอ้โหทอง
ตัวตาย
ตลอดชีวิตฉันเชื่อในสิ่งที่
ไอ้คิดมันตีมันโจมตีเราเลย
ไหนวะ อะ
ไอ้เหี้ย
อะจะอะ
ของกูหล่นเลย
อ่ะก็เองบอกว่าให้โจมตีขอโทษอ้าตายเหมือนกัน กรรมตามสนองสวัสดีเพื่อนเรามาโจมตีกันตรงนี้เลยไหม
ไอคิวไม่รู้หรอกว่าเราอยู่ไหน
โอ้เจอ Ender Pearl เฮ้อ เฮ้ยเป็นไงวะเอ้ยตกลงละเกือบตายแล้ว แต่ยังไงก็ต้องตายใช่ไหม นี่ ห้าวิละ ใบบัวบก นี่ เอ้าตายอีกอะ คลิปนี้มันไม่ค่อยสนุกเลยนะพก
แต่อาจจะสนุกก็ได้ เอ้ยตกตกไฟอ้า ไอ้เหี้ยน้ำไม่มีด้วย
เห็นไหมเห็นเห็นใครบางคนกำลังร้องจักอยู่ไหม
เฮ้ยข้างล่างมีเพชรอะ แต่ขี้เกียจลง ไอ้เหี้ยคิว
เฮ้ยยังไม่มีไลฟ์ไปส่งอะไรแล้วเว้ยเชื่อเรา เอาชิบหายแล้วกูมีไลฟ์ไปส่ง
ไปแล้ว
ไม่เป็นไรด้วยเออไม่เป็นไรว่ะ
มึงไม่เป็นไรแต่กูดิ
ของเต็มเลย ทำไมเองนั่นจุดเดียววะ เออ
อือหือนี่ของหรืออะไรเนี่ย เก็บของอย่างรัวๆ
เฮ้ยเฮ้ยมันเจ็บจุงเบยเฮ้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 ยมันเจ็บจุงเบย เจอแบบนี้มันเจ็บจุงเบยแบบรักที่เจอเหมือนเคยก็เลยต้องเจ็บซ้ำๆ ทำไมคลิปนี้เราตายบ่อยจังวะคลิปนั้นก็ไปสวรรค์
<laughs> โอ้ตอนนี้เราติดไฟโอ้ติดไฟ
คลิปนี้ไปนรก ตายแล้วเพื่อนเรา โอ้ย Enderman ปล่อยหาอะไรวะ อืมกูเจอแบบนี้
ไอคิวไม่สามารถข้ามมาได้
จะจบคลิปแล้วนะเจ็ดนาทีแล้วอะ เด้ง คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะคะอาจจะไม่ค่อยมีอะไรสนุกแต่อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามคลิปใหม่ๆแล้วกดกระดิ่งถ้าไม่มีกระดิ่งไปตีระฆังที่วัดนะครับ